สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาปักชำต้นหม่อนนะคะ กิ่งที่ใช้วันนี้จะเป็นกิ่งกระโดงนะคะ ก็คือเมื่อเราโน้มต้นเขาใช่ไหม แล้วเขาก็จะมีกิ่งที่ชี้ตั้งตรงขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้กิ่งเหล่านี้นะคะ ในการปักชำนะคะ ขนาดกิ่งก็กำลังพอเหมาะนะคะ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะคะ
ส่วนยอดอ่อนนะคะ เราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เราก็จะใช้ในการปักชำด้วยนะคะ นี่ใช้ประมาณนี้นะคะ หนึ่งไม้บรรทัดนะคะ นะคะ อาจจะสงสัยนะคะว่ายอดอ่อนเนี่ยใช้ปักชำได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ต้นที่เกิดจากการปักชำจากยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ นี่ก็คือต้นนี้ นี่ค่ะ คือต้นนี้เอง นี่ สูงประมาณนี่เท่าเมตรแล้วค่ะ น่าจะประมาณร้อยห้าสิบแล้วนะคะ นี่อันนี้เกิดจากการปักชำจากต้นอ่อนนะคะ ยอดอ่อนนะคะ ไม่ใช่ต้นอ่อน ยอดอ่อนนะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่แล้วค่ะ เมย์มีคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ละกันเนาะ ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ถ้ายอดอ่อนแบบนี้นะคะ จะใช้วิธีรูดใบให้เหลือแค่ใบข้างบนไม่กี่ใบแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วก็รดน้ำค่ะ